เที่ยวตามเฒ่า
ตอนนี้นะเราก็มาหาที่พักคืนแรกนะ บนอ่า ม่อนหมอกแสงตะวันอ่าทุกคน ไปดูกันว่าเราจะได้ตรงไหนนะว่าจะเป็นห้องพักหรือว่าเป็นจุดกางเต็นท์นะแต่ว่าพี่เอาเต็นท์มานะทุกคนนะ ก็อยากจะกางเต็นท์แล้วที่นี่เป็นชีวิตไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกินให้ทุกคน มีของกินแล้วนะคะตอนนี้ที่พี่เอมาเนี่ยอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนกลางเดือนพฤศจิกายนพศหกสิบแปดก็เริ่มที่จะมีอากาศหนาวเย็นแล้วด้วยนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ตรงไหนน่าสนใจ
เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่เอกพี่ทุ่งกันอีกแล้วกับเที่ยวตามเฒ่านะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราเดินทางขึ้นมาจากทางจังหวัดตากค่ะ ทริปนี้นะคะจุดหมายของเราก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปถึงไหนกันนะคะ ก็ว่ากันว่าเมื่อยที่ไหนเหนื่อยที่ไหนก็พักกันตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ ม่อนหมอกตะวันค่ะ เป็นที่ที่เราจะมากางเต็นท์พักแรมกันในคืนนี้ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
นี่นะครับ บนขุนเขานะครับ หนูน้อยผู้รูรูปหล่อ มาตก ตกว่าว <laughs> เชี่ยมไหนหนูใช้อะไรลูกเดี๋ยวให้ป้าดูดิ ใช้เบ็ด ใช้เบ็ดมาตกว่าวแล้วทุกคน นี่ยังไงก่อน หมุนลอกอย่างเดียวอะครับทรงไว้อะ เออ แล้วคืนนี้จะผัดนกเปล่า
แล้ววันนั้นนะคะพี่ทุ่งกับพี่เอกก็มาถึงกันเย็นมากแล้วอะค่ะ ก็เลยต้องขอกางเต็นท์พักแรมกันก่อนแล้วค่ะ แล้วก็น่าจะเก็บเช้าเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้วิวประมาณตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะกางเต็นท์ในคืนนี้นะทุกคน ก็โอเคเลยฮะ ค่าที่พักที่นี่อยู่หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณนะฮะ แล้วก็จะมีบ้านพักมากมายเลย ก็เลือกเอาว่าจะพักไหนแล้วทีนี้เรากวนเราก็จะพวกเราก็จะพักตรงนี้นะฮะ
สวัสดียามเช้านะคะทุกคนกับที่นี่คือ อะไรวะลืม ม่อน ม่อนอะไรนะ ม่อนหมอกตะวันนะทุกคนค่ะแล้วเราก็ กำลังจะ ตื่นเช้า เพื่อที่จะมาดูว่า บรร บรรยากาศข้างนอกนะมันเป็นยังไง เช้าแรกนะครับที่ม่อนหมอกตะวันนะคะเราจะมาลองดูกันว่าบรรยากาศ ของเวลาหกโมงเช้า เป็นยังไงนะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนค่ะที่นี่คือจุดกางเต็นท์หรือจุดแหล่งรวมที่พักนะคะที่ม่อนหมอกตะวันค่ะจุดชมทะเลหมอกที่มีมุมที่สวยอีกที่หนึ่งนะคะเป็นมุมกางเต็นท์ชื่อดังอีกแห่งหนึ่งในอำเภอพบพระจังหวัดตากอยู่ที่บ้านป่าหวายค่ะเดิมเป็นที่ทำการเกษตรของชาวม้งนะคะทุกคนค่ะและบรรยากาศที่นี่ดีตลอดปีเลยค่ะ และที่จังหวัดตากนี้นะคะทุกคนค่ะช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะเหมาะสำหรับการพักผ่อนชมธรรมชาตินะคะที่นี่มีบริการร้านอาหารทั่วไปค่ะร้านกาแฟนะคะเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามอีกที่หนึ่งของจังหวัดตากเลยค่ะที่ให้บรรยากาศธรรมชาติบริสุทธิ์และวิวที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวจ้า ตอนนี้นะคะก็ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะขับรถขึ้นไปอีกหน่อยเดินเที่ยวชมก็ได้ค่ะที่นี่เห็นทะเลหมอกทุกจุดเลยนะคะและตอนนี้แสงกำลังสวยค่ะต้องเก็บภาพความประทับใจกันหน่อยแล้ว
Baila conmigo, que yo al paso te sigo.
วู้
Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay. Prendimos, apagamos. Arriba y Abajo, ay, prendimos, apagamos nunca. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigo, amigo. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigo, amigo. Seamos más que amigos. Seamos más que amigos. Yeah, yeah. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay. Prendimos, apagamos. Arriba y abajo, ay. Prendimos, apagamos nunca. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านปาหวาย จังหวัดตากนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบ ไร่ค่ะ อยู่บนยอดเขาสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เต็มไปด้วยทะเลหมอกที่สวยงามในยามเช้านะคะ รอบล้อมไปด้วยภูเขาหลายลูกสลับกันไปมาค่ะ สภาพอากาศก็บริสุทธิ์มากๆเลยทีเดียวนะคะ มีไอเย็นและมีหมอกลอยอยู่รอบตัวนะคะ สามารถชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ และเขาบอกกันว่าหน้าฝนนะคะ จะมีทะเลหมอกมากมายพอสมควรกันเลย เขาถึงถึงขั้นหนาแน่นเลยก็ว่าได้นะคะ หน้าหนาวนะคะ ก็จะมีหมอกอยู่บ้างนะคะ ก็เป็นแอ่งๆทางด้านตะวันออกค่ะ บนหม่อนนะคะ ก็จะมีที่พัก ลานกลางเต็นท์ ร้านค้า ร้านอาหารนะคะ หมูกระทะ กาแฟและเครื่องดื่มบริการด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ
Seamos más que amigos.
บอกว่าประมาณ
ธันวา
ใช่ จะโอเค แต่ที่นี่คือม่อนอะไรหรือ
ม่อนหมอกตะวัน
ม่อนหมอกตะวันนะทุกคนเออก็จะแบบสวยๆตอนนี้ให้ดู location แบบ พึ่งนะทุกคน โอ้ย มันมีคานตรงกลางแบบ <laughs> วิววิวนิดนึงนะทุกคนนะ อันนี้เด็กก็จะไปกินโจ๊ก บนลานข้างบน กัน โอเค ซากุระเหรอ
หลังจากที่พี่เอกับพี่ทุ่งนะคะ กินโจ๊กร้อนๆนะคะ กับอากาศเย็นๆ แล้วก็วิวดีๆ แบบนี้นะคะ ที่ม่อนหมอกตะวันนะคะ จังหวัดตากนะคะ ก็เดินลงมาจากร้านแล้วค่ะ ก็มาเจอจุดจุดนี้ค่ะ ซึ่งโอ้โห สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ พี่เอกับพี่ทุ่งก็เลยต้องขอเก็บภาพความประทับใจ เก็บไว้ดูแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะว่าที่นี่สวยมากค่ะ ได้เวลาที่จะต้องอำลาจากม่อนหมอกตะวันแล้วนะทุกคนค่ะ เพราะว่าแพลนนี้นะก็ยังมีเวลาอีกหลายวันเลยทีเดียวค่ะที่จะต้องดันด้นไปในที่ที่เรายังไม่เคยไปนะทริปนี้สองคนตายายก็เที่ยวกันยาวๆเลยค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ออกเที่ยวมานานนะคะ ทุกคนค่ะน่าจะต้องถึงเวลาเก็บเต็นท์อำลาจากที่นี่กันแล้วนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าพี่เอกกับพี่ทุ่งจะไปที่ไหนต่อนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับสองเท่าสายเที่ยวนะคะ กับเที่ยวตามเท่าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ